ที่พวกเราขาดนะก็คือสมาธินะ พวกเรายังขาดสมาธิค่อยมากๆที่ใจของเราเป็นผู้รู้นั้นมันเป็นผู้รู้ประเดี๋ยวเดียวมันจะเป็นผู้หลง วันหนึ่งสัดส่วนระหว่างผู้รู้กับผู้หลงเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลย ความเป็นผู้รู้นั้นสั้นนิดเดียวความเป็นผู้หลงนี้ยาว งั้นเราต้องพยายามฝึกจิตใจของตัวเองนะให้จิตใจมันมีสมาธิให้มากพอ ให้มันตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ถึงขนาดต้องไปนั่งเข้าฌานนะเพราะคนรุ่นเราเนี่ยที่จะเข้าฌานได้จริงๆมีไม่มากนะ เราใช้อาศัยปัญญานำสมาธิ เจริญปัญญาไปนะ แล้วก็ให้ใจมันรู้จักเข้ามาพักเป็นช่วงๆแล้วทำสม่ำเสมอไปเนี่ยจิตจะค่อยๆมีพลังมากขึ้น ถ้าพวกเราสังเกตนะเราก็จะสังเกตเห็นนะว่าพวกเราเองขณะนี้ สมาธิของพวกเราดีขึ้นรู้สึกไหม ทั้งๆที่เราไม่ได้ฝึกเข้าฌาน ทำไมจิตใจของเราตั้งมั่นเด่นดวงได้มากขึ้นนะรู้เนื้อรู้ตัวได้มากขึ้นมากขึ้น รู้สึกไหมจิตมันมีพลัง มันมีเรี่ยวมีแรง นะ อาศัยการเจริญปัญญาเนี่ยสมาธิก็เกิดขึ้น งั้นการปฏิบัติเนี่ยทำได้หลายแบบบางท่านท่านก็ใช้สมาธินำปัญญาบางพวกก็ใช้ปัญญานำสมาธิบางท่านใช้สมาธิและปัญญาควบกัน ในยุคครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อไปเรียนด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าถ้าต้องพูดตรงๆคือทั้งนั้นเลยนะที่เห็นนะ ท่านทำสมาธิมาก่อน ฝึกสมาธิเข้าฌานเข้าอะไรกันชำนิชำนาญนะนั่งสมาธิกันทีหลายๆชั่วโมง ทีนั่งโต้รุ่งอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลย พวกเราหลับโต้รุ่งเป็นปกติของเราสู้กันไม่ได้ ยุคครูบาอาจารย์นะท่านส่วนใหญ่ท่านเป็นชาวไร่ชาวนา ท่านไม่ชอบคิดอะไรซับซ้อนวุ่นวายเหมือนที่พวกเราชอบคิดกัน วุ่นวายตลอดเวลา ภาษาที่ท่านมีก็มีไม่มากเป็นภาษาที่ซ้ำซาก อย่างอยู่ในท้องนาเนี่ย กี่ปีมันก็เหมือนเดิมนะ วัวควายก็เหมือนเดิมคนก็หน้าเก่าๆนี่ไม่ค่อยมีอะไรที่แปลกปลอมเข้ามา โทรทัศน์ก็ไม่มีวิทยุก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี และชีวิตท่านจะวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆไม่มีสิ่งเร้าใจนะให้เคลื่อนไหวรุนแรง ไม่เหมือนพวกเราเนี่ยสิ่งเร้าเต็มไปหมดเลย งั้นท่านทำสมาธิง่ายนะ แล้วชีวิตท่านเป็นชาวไร่ชาวนา ท่านลำบากยากแค้นนะอดอดอยากอยาก เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีหมอไม่มีอะไรสักอย่าง ลำบาก